มาค่ะหิวแล้วหิวแล้วทนมาไว้แล้วกินเขากันค่ะกระปุโอ้ตายแม่เป็นแม่คนก็เป็นอย่างนี้แหละนะาติเดี๋ยวแร่งแล้วง่ายพี่น้องเลยปนป่ามาแล้วพี่น้องสมบัุ๊บเสร็จ xong bóc xiên xin mắt ta làm thay ừ. Ừ. Không đi thế nào đấy hả? Ôi, mười bỏ cả bộ ở phía nào ấy.

กอไก่กับบานท่านจบอยู่ให้ดิทิตาทิตามาอะไรคะลูกทิตาอ๋อดูจะดูอันนั้นเหรอโอเคค่ะลูกดูไม่ดูกอไก่เหรอคะโอเคใน The Blue b ลู e Glen อืมในด t เ e ล l e n เลินเหนให้ดิมีสองไฟสองมันไปพอกับสองหนึ่งลูกสาวสามคนกับสามสองอันไหนครับมาชียร์ฉลุมาไม่รู้เมื่อย์ได้เนี่ยพี่น้องไปเมื่อย

เบลเป็นบันเตรียมรออยู่แบบเซ็ตฟาร์กหนูบุตส์มุ่งเป็นอะไรส์คอมเม้นท์อีกแล้วฉันจะเอาอะไรคะ เดี๋ยวเอาโยเกิร์ตนูเก่งจังเลยแป๊บนึง,ง,นงนนค่ะนั่งจะกินโยเกิร์ตแม่กับฟ้าแสบข้ามนี้ก่อนพูดเพราะๆสิคะจะกินโยเกิร์ตหนูพูดว่างไงคะหืใครดิหนูจะกินโยเกิร์ตหนูพูดเพราะๆว่าไงคะอ๋อ มาม่าขาอะไรมาม่าขาค่ะคทันดีอะไรครับขึ้นข้านอนเนี่ยบหดพื้นอมาสวัสดีพี่ๆก่อนค่ะมาสวัสดีพี่ๆี่ทำใจสวยสิคะ ไฮดีขอกินโยเกิร์ตค่ะไฮด,ดีกรอกตีโยเกิร์ตค่ะขอ,คขอบคุณค่ะมาม่าโยเกิร์ตคนะทน้อยหนะืมวัชกูเอะช้อนค่ะลูกช้อนช้ชอนย้อนหดพื้นเหมือนตอนน่้นั่งไหวประมนณยังเดได้แมพ่พีบาก็เลยหวอดพื้นผม De har hamnat utomhus nu. Hjälp! Muskelsvurfen, angrip blomsterroten! Okej, Gammelsvurfen! Mår du bra, Gammelsvurfen? Ja, men det nya gödningsmedlet är มิโลอย่าคว้า okay. กั้มเลยลุกคว้ากัเมเลยมนุษย์แมมกัยังวาพี่น้องเป็นแม่คนนี้มันเมือยอี๋ร้า Vi skulle gräva ner den. Ja men sådär långt kan vi aldrig gräva ner den. Ja, ja, det har du väl rätt i. Då släpper jag. Hej då flaskan. Så var de problemen lösta. Ja, vi borde vara tillbaka till BBC idag och till sängdags. Mm.

หูดไลค์กับว่านี่ยันน้ำปักมือน้ำชะอมเมนี่ยป,ปน,นหมดเหรอไปซอยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยปนหมด Gammelsmurfen, gammelsmurfen! Förrådshuset är förstört och han måste ha blivit stulen! Förrådshuset? Mm -hmm. Gammelsmurfen, kommer och titta här! Fågelspår! En fågel måste vara ett riktigt monster! Som mm. jättefågel och mm. tåpan hål mat Alla kastanjer och kubun och sarsparilla och halliburna Hon bortgick som packam njajajå Så det smörf, hoppas bara att den inte har förstört bron Då kommer vi dö över floden för att hämta mer mat Allihopa kommer med mig och kollar bron Ja, bara kolla broar ก็ด hmm. awesome. ีอย huh ่ยสำพักเบิดแดีบนบ็ดดีแม่ไปแล้